สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรมใช้งานง่ายๆด้วย Excel กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสอนเขียนโปรแกรมด้วย Excel VBA นะครับโปรแกรมที่จะเขียนนี้นะครับเป็นโปรแกรมสร้าง text file นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เปิด Excel ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วทำการเซฟตั้งชื่อไฟล์นะครับแล้วก็เซฟโดยตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น Excel Macro Enable นะครับหรือ .xlsm ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วตั้งชื่อไฟล์นะครับ ทำการเซฟนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเขียนโปรแกรมนะครับให้เราไปที่เมนู Developer นะครับหรือถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ให้เพื่อนๆไปเพิ่มเมนูนี้นะครับ Developer หรือทำการกด Alternate F11 นะครับก็จะเข้าสู่โหมด Developer นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มโมดูลขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ทำการสร้างโมดูลขึ้นมานะครับโมดูลนี้ไว้สำหรับสร้าง text file นะครับผมจะเขียนเป็น sub module ไว้ก่อนนะครับ create file นะครับเดี๋ยวเราไปที่เมนู Tool นะครับแล้วก็ Reference นะครับแล้วก็ให้เลื่อนหาตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนหาลงมาเรื่อยๆนะครับให้หาคำว่า Microsoft Script Runtime ตัวนี้นะครับกด checkbox ตรงนี้เสร็จแล้วกดโอเค เมื่อเราได้ตรงนี้นะครับให้เราทำการประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับเป็นตัวนี้เป็น file system นะครับ เป็น file system เป็น file system object นะครับตัวนี้ แล้วก็ประกาศเป็น text ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ text file ตรงนี้ให้เป็น text stream นะครับตัวนี้ ส่วน file system object ตัวนี้นะครับเราก็จะเซตให้มันเป็นตัวใหม่ขึ้นมา โดยการ new นะครับทีนี้เราจะทำการสร้างไฟล์นะครับโดยการประกาศตัวนี้ขึ้นมานะครับเซตตัวนี้ ตัวไฟล์ object นะครับ เลือกตัว create text file ใส่วงเล็บเปิดนะครับตรงนี้จะเห็นว่าให้เราใส่ file name นะครับ file name นี้เราจะตั้งเป็น path นะครับจะให้วาง path นี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ overwrite ก็คือจะให้มันทับไฟล์เดิมได้ไหมก็ตอบเป็น true เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วเราก็จะทำการใส่ข้อมูลลงไปในรูปแบบของ text นะครับ ทำการ write วงเล็บตัวนี้นะครับข้อความ เราก็จะได้รูปแบบของข้อความประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามีอีก เราก็สามารถเอามาต่อกันได้ ตัวนี้มันก็จะต่อกันแบบนี้นะครับ ถ้ามีอีกก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับข้อความจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับให้เราทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับตรง write ตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็นตรง write ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น write line ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นบรรทัดใหม่ หลังจากนั้นจะให้ข้อความมาต่อก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับ เราจะได้ข้อความประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลที่เป็นรูปแบบของ text นะครับ ตัวนี้ใส่เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเราจะแจ้งข้อความว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการสร้างไฟล์ตัวนี้นะครับ โดยการกด F8 ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดรันไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันไม่ยอมให้สร้างนะครับ เราต้องตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น .txt นะครับลองรันใหม่อีกทีนะครับ มาถึงบรรทัดนี้นะครับ มันก็จะทำการสร้าง ตรงนี้ก็จะแจ้งข้อความนะครับว่าสร้างไฟล์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าไฟล์ที่สร้างมาเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ จากตรงนี้นะครับ ที่เราสร้างไฟล์ที่ผ่านนี้ เมื่อเปิดขึ้นมาดูนะครับ เราก็จะได้ข้อความตามนี้เลยนะครับ ที่เราสร้าง ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง text file นะครับ รูปแบบการสร้างก็จะไม่ยากอะไรนะครับ ส่วนวิธีการนำข้อมูลมาใส่นะครับ ต้องหาวิธีนะครับ อาจจะวนลูปหรือเอาข้อมูลที่เป็นรูปแบบของตารางมาวนลูปแล้วสร้างมาเป็นรูปแบบของ text file นะครับ สำหรับตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะแสดงไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ หากต้องการให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ